วันนี้นะคะจะไปทำสูตรคูณแบบลัดที่หน้าเหมือนหลังรวมสิบ หน้าเหมือนหลังรวมสิบเช่น เจ็ดนะคะมันเหมือนกันและหลังบวกกันนะคะแล้วได้สิบนะคะอย่างนี้อ่ะ โอเคเราทำกันทำกันเลยค่ะ เอาหนึ่งเนี่ยมันต้องไปบวกเจ็ดอ่ะและหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดคูณเจ็ด ได้ห้าสิบหก และ แปดเนี่ย คูณสองได้สิบหกก็จะได้คำตอบ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะบวกหนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง แล้วก็ หกคูณสี่นะคะยี่สิบสี่ก็จะได้คำตอบนี้นะคะ อ่า เป็นเก้านะคะ นี่เป็นเก้านะคะคูณเหมือนกันนะคะ คูณเป็น เจ็ดสิบสอง และเหมือนกันนะคะยี่สิบสี่ โอเคค่ะได้คำตอบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ